สวัสดีครับ วันนี้ THANAPROM45แผ่บุญเป็นกุศล ขอนำทุกท่านมาที่งานยกยอดสัตบริภัณฑ์และถวายผ้าป่าที่วัดป่านานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งจะยกขึ้นไปติดตั้งไว้ที่ยอดพระอุโบสถวัดป่านานาชาติครับ ก่อนเริ่มพิธีเราก็มาชมความงดงามของโบสถ์กันก่อนครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าโบสถ์จะเห็นว่ากว้างใหญ่พอสมควรครับ เข้ามาชมภายในโบสถ์กันครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามแบบไทยร่วมสมัย สวยงามแต่มีความเรียบง่ายแบบสายวัดป่าวิปัสสนาครับ
09 49
ขณะนี้คณะพระสงฆ์กำลังทยอยมาถึงประรำพิธีกันแล้วครับ
ให้เจ้าหน้าที่
ใกล้เวลาทำพิธีกันแล้วครับ
ก็
มีพุทธศาสนิกชนสาธุชนผู้ศรัทธามาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
มีไมค์พร้อมหรือยัง
ซึ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากครับ
อิมินา สักกา
วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
ธัมมังวิจิตังกโลติสัง
ขณะนี้หลวงพ่อเลี่ยมหรือพระเทพวชิรญาณ เจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงองค์ปัจจุบัน ได้เป็นประธานในพิธี และมีพระอาจารย์ชยสาโร หรือพระธรรมพัชรยานมุนี และพระอาจารย์เกวลี หรือพระครูอุบลภาวนาวิเทศ เจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติองค์ปัจจุบัน ร่วมเชิญยอดสัตบริภัณฑ์ยกขึ้นไปติดตั้งประดับไว้บนยอดโบสถ์ครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นงานพิธียกยอดสัตบริภัณฑ์ซึ่งจำลองมาจากสัตบริภัณฑ์คีรี ซึ่งเป็นชื่อภูเขาในตำนานพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่าตั้งอยู่กลางป่าหิมพานต์ครับ มีเทือกเขาด้วยกันทั้งหมด 7 เทือกประกอบด้วย เขายุคนธร เขาอิสินธร เขากรวิท เขาสุทัศน์ เขาเนมินทร เขาวินตกะ เขาอัศกัน ซึ่งแต่ละเขาจะเรียงเป็นชั้นๆล้อมรอบเขาพระสุเมรุ และจะมีแม่น้ำสีทันดรอีก7สายไหลมาคั่นแต่ละเทือกเขาไว้ โดยมีเขาพระสุเมรุอยู่ตรงกลาง ซึ่งยอดเขาพระสุเมรุตรงใจกลางนี้เองครับ ท่านว่าเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ สำหรับอานิสงส์ของการได้ร่วมงานถวายผ้าป่าสมทบทุนสร้างโบสถ์ และยกยอดสัตบริภัณฑ์ขึ้นไว้บนหลังคาจุดสูงสุดของโบสถ์นั้น จะทำให้ผู้ที่ร่วมงานและร่วมทำบุญสร้างกุศลนี้ ชีวิตจะไม่มีตกต่ำครับ ผู้ใดที่ชะตาชีวิตกำลังตกต่ำ ไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงาน ปัญหาธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆ ชีวิตความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ ก็จะได้รับบุญบารมีหนุนชะตาให้สูงขึ้น อำนาจวาสนาก็สูงส่งขึ้น ทำการสิ่งใดคิดการสิ่งใด ก็ล้วนประสบความสำเร็จสมดังปรารถนา ประสบแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตสงบสุขร่มเย็นครับ อีกทั้งไม่ว่าจะเกิดชาติภพใด ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทพหรือเป็นพรหม ก็จะมีอำนาจบารมีคุณพระศรีพระรัตนตรัย มีแสงทองพลังแห่งธรรมของพระพุทธศาสนา โอบอุ้มส่องสว่างนำทางไปตลอดตราบจนถึงนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าครับ
รดน้ำพุทธมนต์ให้ผู้มาร่วมงานนะครับ
ละ อุเทนกัลยาโณ ภันเตสังฆะสวัสดิ์ลม เราขอ
เสร็จงานพิธีแล้วครับ
อนุโมทนาคณะสงฆ์เรา
สาธุชนทั้งหลายล้วนปิติยินดีอิ่มบุญกันทั่วหน้า
นิมนต์ไปทางทิศเหนือ
พากันขึ้นมากราบสักการะพระพุทธสุเมธคุณ เป็นพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานประจำโบสถ์ครับ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับพิธียกยอดสัตบริภัณฑ์ที่วัดป่านานาชาติสำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาร่วมในงานพิธีครั้งนี้ แต่ได้รับชมผ่านคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญ และก็ขอให้ทุกท่านมีส่วนบุญในกุศลผลบุญครั้งนี้ครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ